โยโย่วันนี้เราก็อยู่กับเด็กกระโปรงกล้ามโต KaChaPond Channel เช่นเดิมนะครับ ในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับช่วงเล่นตามใจคนดูอีกรอบแล้วนะครับ ในคลิปล่าสุดนะครับที่ผมเอา spawner สามตัวไปลงด่านก็จะเห็นนะครับว่าสภาพมันย่ำแย่มาก คือผมแบบเออเลยขนาดเป็น engineer ยังสภาพแย่ขนาดนั้นอะทีนี้นะครับมีน้องๆมาคอมเมนต์บอกว่าพี่ลองตัว Frost ดี เจ เนี่ยโซโล่ด่านตัวเดียวพอ ประเด็นคือไม่ต้องใช้ตัวฟาร์มเงินด้วย มันมันจะผ่านได้จริงๆเหรอวะ มันเลยเป็นที่มาของคลิปนี้นะครับ เอาเป็นว่าก่อนจะไปเริ่มคลิปเนี่ยผมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาเนี่ยหลวมตัวเข้ามาแล้วก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยก็ดีนะครับ ใครไม่กดนะระวังไว้นะพี่จะไปต่อก้นถึงที่ห้องเลยนะ โอเค ตัวละครที่น้องพูดถึงก็จะเป็น Frost ดี เจ Speakerman นะครับจริงๆ ก่อนหน้าเนี่ยเราก็มีทำการรีวิวตัวนี้ไปแล้วเนาะสำหรับตอนที่เขาเรียกว่าฟาร์มเงินอะแต่อันนี้คือมาโซโล่ด่านมันมันจะผ่านจริงเหรอวะ แล้วคือไม่ให้ใส่ตัวทำเงินไปด้วยนี่มันมันแย่เลยนะ เอาเป็นว่าจะรอดไม่รอดก็ไปเริ่มเลยแล้วกันนะ ขอแวะฝากร้านเติม Robux ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นิดนึง
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมที่มีเกมมากมายให้คุณได้เลือกเติม ในราคาถูกสุดคุ้ม โคตรปัง และโคตรไว แถมยังมีบริการขายบัตรเติมเกม Roblox gift card จะซื้อไปเติมเอง จะซื้อเป็นของขวัญก็ยังได้ หรือจะเป็นบัตรกำนัลบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกซื้ออีกเพียบ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์สามารถเข้าไปลองซื้อบัตรหรือเติมเกมในราคาถูกคุ้มๆกันได้แล้วที่ Richman Shop เท่านั้น
มา wave แรกก็คิดไม่ออกเลยต้องทำอะไร <laughs> ปกติเราจะวางตัวทำเงินกันไง เอ๊วางตรงนี้แล้วกันมันจะได้แบบตีได้สองฝั่งเนาะ ขอเล็งแป๊บ ขอเล็งแป๊บ เอ่อ ประมาณนี้ เอ๊ะไม่ได้ปิดเสียงเหรอวะ เออ เออ ยอดเลย ผมว่าระยะยาวได้ประสาทแดกกับเพลงได้เลยวะ <laughs> ในช่วง wave แรกๆเนี่ยผมว่ามัน one hit dead อยู่แล้ว เพราะว่ามันตีค่อนข้างแรงเนาะ แล้วก็ช่วง wave แรกอ่ะจำได้ว่าเลือดมันไม่เกินสามร้อยเว้ย โอ้โห กว่าเงินจะครบสี่ร้อยล่อไป wave ที่ห้า คือถ้ามันผ่านด้วยตัวนี้ตัวเดียวนะ เอาออกจากการเป็น legend ได้เลย มึงเป็น godly ไปเลยก็ได้นะ <laughs> คือ get ป่ะยกตัวอย่างเช่นตัว legend สมัยก่อนอ่ะมัน มันก็ไม่ได้สามารถแบกด่านได้ขนาดนี้เช่น Laser Cameraman หรือ Mech Cameraman เงี้ย มันโหดนะเว้ยแต่มันก็ไม่สามารถแบบแบกได้อะคิริโตะเงี้ยใช่ปะดูดิ แต่อันนี้คือมันตัวเดียวเคลียร์ได้หมดเลยนะฮะ ถ้าแบบน่ากลัวน่ากลัวน่าจะเป็นพวกบอสที่มันแบบจับหลับจับ stun ได้อะตัวนี้มันโดนได้เนาะโอเค ใน wave ที่แปดเราก็ขึ้นไปเลเวลสามแล้วจำได้ว่า wave นี้ตัวที่น่ากลัวจะเป็นตัวน้ำแข็งเพราะเลือดมันเยอะเนาะนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ คือเลือดมันหมื่นกว่า ก็ไม่รู้ว่าจะทำ damage ได้ทันเปล่านะ โอ้มันใกล้เดือนถึงแล้วเว้ยเรามาลุ้นกันดีกว่าครับว่าตัวน้ำแข็งมันจะผ่านไปได้หรือไม่นะ แต่จริงๆถ้ามันผ่านก็ไม่ได้แตกอยู่ดีมันเพิ่ง wave แรกๆเฮ้ยเหมือนจะเคลียร์ทันนะเฮ้ยทันพอดีเลยว่ะแบบเรียกว่าทันก่อนออกวงอ่ะผมว่าเดี๋ยวเราเก็บอัพแค่เลเวลนี้เลเวลเดียวพอนะครับมันใช้เงินอยู่พันห้าเลเวลถัดไปเนี่ยมันใช้อยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย มันค่อนข้างเยอะไปเราไปลงตัวอื่นเพิ่มดีกว่าอย่างตอนนี้คือเลเวลสามไปสี่มันน่าจะแบกได้ระดับหนึ่งแล้วอ่ะอ่ะเงินครบโอเคตอนนี้คือเลเวลสี่แล้วครับผมว่าเราไปวางตัวแยกดีกว่าก็เดี๋ยวจะวางสักประมาณตรงนี้แหละมันช่วยโจมตีได้ดีอ่ะโอเคอีกหน่อยผมว่าได้ประสาทแดกกับเสียงเพลงได้เลยว่ะ ดูดิถ้าสมมติว่ามันมีหลายตัวใช่ไหมเสียงมันก็จะชนกันรัวๆรัวๆรอดูโดนจับเว้ยฮึบ <laughs> ผมว่าวางตรงนี้ก็ดีนะแบบมันไปรับสถานะแทนเพื่อนแล้วไอตัวข้างบนก็ตีฟรีเนาะตอนนี้ก็เหมือนกันนะผมน่าจะไปถึงสักเลเวลสี่แล้วก็พอก่อนผมว่าผมเริ่มประสาทแดกกับเสียงดนตรีในเกมแล้วเว้ยผมปิดเสียงเกมดีกว่านี่ขนาดลงสองตัวเสียงยังขนาดนี้โธ่ โอเคขึ้นเลเวลสาม wave สิบห้าก็ขึ้นเลเวลสี่ต่อเลยที่ผมคิดว่ามันโหดอ่ะเพราะว่ามันตีกว้างแล้ว damage ไม่ได้แย่เว้ยความเร็วในการโจมตีก็สูงด้วยเห็นป่ะระยะในการโจมตีแม่งแม่งกว้างจริงอ่ะเดี๋ยวนะมันมันควรอยู่ Legend จริงเหรอวะคือไปแทนพวก Titan Cameraman จริงๆมันเอาจริงป่ะมันมันโหดกว่าอัปเกรด Titan Camera อีกนะ ยู ที ซี ยังไม่ใช่ขนาดเนี้ยผมหาที่จะลงตัวที่สามมาสักพักแล้วเนี่ยแบบไม่รู้จะวางตรงไหนดีเอาเป็นว่าเดี๋ยวถอยข้างมาข้างหลังนิดนึงประมาณนี้ โอเค แล้วก็กดอัพไปเลเวลสามเลยทีนี้แล้วก็มีดักช่วยตีทางซ้ายทางขวาตรงกลางแจ่มเลยแล้วก็เดี๋ยวรอเงินขึ้นพันห้าก็อัพตัวนี้เป็นเลเวลสี่เลยนะครับ ดูดิมันสามารถเคลียร์ wave ซ้ายขวาได้เฮ้ยโอ้โหตัวนี้เลือดเยอะว่ะ แต่คือมันหมุนก็โดนตีฟรี <laughs> โอเคเงินพันห้าอัพเลยในคลิปเนี่ยภาพอาจจะเร็วหน่อยพอดีผมเร่ง speed ให้เนาะเพราะว่าระยะเวลาในการเล่นมันค่อนข้างนานครับก็ประมาณสิบแปดนาทีแหละครับเพราะผมกด auto skip รัวๆเลย เดี๋ยวในตอนนี้ผมจะไม่ใช้เงินแล้วแล้วก็อัพตัว ฟอร์ ดี เจ Speakerman ตรงกลางเนี่ยให้มันขึ้นเลเวลห้าก่อนนะครับ สภาพคือไม่มีตัวไหนหลุดไปได้เลยจริงๆนะเนี่ยเลือดเยอะแค่ไหนก็ตายคิดดูดิ เอออ่ะเงินครบ สามพันห้าร้อย ละอัพเลยขึ้นเป็นเลเวลห้านะครับตอนนี้น่าจะไม่ต้องลงอะไรเพิ่มแล้วนะอัพทุกตัวให้ขึ้นเลเวลห้าเลยอยากให้ทุกคนได้เห็นความโหดของ ฟอร์ ดี เจ Speakerman หรือว่ามันจะผ่านจริงวะเดี๋ยวนะมันมีช่องอื่นเขาทำคลิปแล้วหรือยังวะ เชื่อป่ะผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยได้ดูช่องคนอื่นเว้ยรู้สึกว่าถ้าเราจะเล่นอะไรอ่ะเราต้องรู้ด้วยตัวเองมันจะสนุกกว่าเว้ยถ้าจำคลิปล่าสุดที่เราใช้เหล่า spawner รู้สึกประมาณช่วง wave สามสิบเอ็ดเนี่ยผมต้องกดหยุด auto skip แล้วโอเคตัวที่สองอัพเป็นเลเวลห้าเรียบร้อยนะครับตัวนี้เนี่ยรวมๆเนี่ยผมว่ามันโหดหมดแต่มันติดแค่เรื่องเดียวคือเรื่องของรู้สึกจะกันสถานะไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็ข้างหลังเนี่ยมันตีไม่ได้เว้ยแต่ทุกวันนี้ก็ควร nerf ไปแล้วนะตอนนี้มันโกงว่ะอ่ะตัวที่สี่เดี๋ยววางข้างๆกันเลยพอเห็นความง่ายของมันก็ไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆว่ะมันมันดูง่ายไปหมดเลย <laughs> คือตั้งแต่เล่นมายังไม่มีตัวไหนหลุดไปได้นะครับโอเคตอนนี้ก็มีเลเวลห้า สามตัวละและในเลเวลยี่สิบเก้าเราก็มีสี่ตัวที่เป็นเลเวลห้านะครับ อีกอันหนึ่งที่คิดว่ายากสุดสำหรับรอบนี้คือพี่ไม่รู้จริงๆว่าต้องวางตัวละครตรงไหน <laughs> คือไม่เคยลองอย่างนี้มาก่อนอ่ะก็วางแบบดักให้มันตีได้กว้างที่สุดแล้วกันในคลิปที่แล้วที่เอาเหล่า spawner มาเนี่ย wave สามสิบเอ็ดนี่คือเกือบจะตายละ แล้วไปดับประมาณช่วง wave สี่สิบกว่าผมจำได้ แต่ไอตัวนี้คือ easy เลย ผมจะอัพไปทีละตัวแล้วนะรอบนี้จะไม่แบบกระจายไปหลายตัวแล้วนี่ตัวเดียวที่จะผ่านเราได้คือยูโฟครับยูโฟนี่น่าจะเป็นตัวที่มีโอกาสรอดสูงสุดแล้วครับ เออมันดูตายง่ายไปเปล่าวะตัวต่อไปผมวางตรงนี้เลยแล้วกันมันไม่รู้จะวางไหนอะ คือวางให้มันตีได้กว้างสุดอะ <laughs> วางเสร็จกราฟขึ้นเลเวลสี่เลเวลห้าไปเลยนะฮะตอนนี้คือมั่นใจแล้วร้อยทั้งร้อย มันน่าจะเป็นตัวที่โกงสุดในเกมณตอนนี้แหละอาจดีไม่ดีอาจจะโกงกว่า spider ด้วย ตัวต่อไปวางทางขวานะครับ แล้วก็เตรียม up level ตันได้เลย เออในคลิปหน้าพี่มีอะไรเลยละคือเพิ่งทำวงล้อเสร็จ ประมาณว่าเราจะสุ่มได้ตัวไหนเล่นด่านไหนขึ้นอยู่กับวงล้อหมดเลยเว้ยน่าสนใจปะอ่ะตัวต่อไปวางตรงนี้ ตัดภาพไปที่คลิปเมื่อวานนะครับ wave สามสิบห้าก็จะอยู่อย่างนี้นะฮะ ในขณะที่อันนี้คือเปิดเพลงสังสรรค์มาก เสียงเพลงที่พี่แกเปิดคือซ้อนจนหูจะแตกอะ wave สามสิบเก้าในวันนี้นะครับ สบาย มึงเป็น legend จริงปะเนี่ยทำไมมันโกงขนาดนี้วะ ก็คือไม่มีบอสตัวไหนสามารถผ่านไปได้เลยนะฮะ <laughs> ดูดิ โอ้ย นี่ขนาดวางไม่ครบสิบห้าตัวเนี่ย เพิ่งจะวางได้แค่เก้าตัว ตัวที่สิบผมไม่รู้จะวางไหนจริงว่ะ ผมวางแม่งตรงนี้แล้วกัน ให้แบบมันตีทางซ้ายโดนได้อะเอาจริงป่ะเป็นตาที่ผมอยากให้มันแพ้เว้ย เพราะแบบมันเอามาแค่ตัวเดียวแล้วมันผ่านได้มันดูน่าเกลียดอะ นี่เราคาดหวังในบอส toilet แตกเรียบร้อย ตัวต่อไปผมวางนี่แล้วกัน wave สี่สิบสามนะครับ เรายังผ่านสบายๆโดยที่ตานี้ยังไม่มีตัวไหนหลุดเข้าไปสักตัวนะฮะจากการเอาบอส ดี เจ Speakerman มาเพียงแค่ตัวเดียวนะครับ อ่ะ ตัวต่อไปขอวางแปลกๆหน่อยละกัน นี่วางเฉียงแบบนี้ เออ ตีกว้างอยู่นะ ตีแบบโดนลึกเลยอะ ผมว่ามาขนาดนี้คือมันการันตีผ่านแล้วเว้ย มันไม่มีตัวอะไรสามารถผ่านได้แล้วอะแล้ว แล้วตอนนี้มันรู้สึกว่าเกมมันน่าเบื่อนะ ถ้าสมมติมันเป็นอย่างเงี้ย get get feeling ว่าแบบว่าเราสามารถมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวในเกม แล้วก็ทุกคนสามารถหาได้อะเพียงแค่จบ part ยี่สิบห้าอะไรเงี้ย แบบไม่ต้องมีตัวอื่นก็ได้นะ กูเล่นตัวนี้ตัวเดียวกูก็เล่น Nightmare ได้ จบกิจกรรมได้ <laughs> จะกลายเป็นแบบหมาที่ทุกคนรักปะเนี่ย โอเค ตัวต่อไปครับ ตอนนี้ก็ใกล้ครบสิบห้าตัวแล้ว อ่ะ แล้วนี่ก็ตัวสุดท้ายนะครับ น่าจะใช่ตัวสุดท้ายแล้วถ้าจะไม่ผิดนะ พี่เชื่อน้องๆที่มาคอมเมนต์แล้วแหละว่าตัวเดียวสามารถผ่านได้ แล้วแม่งเป็นตัวเดียวที่แบบ กูไม่ต้องมีตัวทำเงินไงเนี่ยนับสิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าตัวแล้ว คือไม่ต้องเอาตัวทำเงินมานะครับ คุณสามารถครบสิบห้าตัวได้ภายใน wave ที่ห้าสิบพอดีนะฮะ แหม อะไรจะบังเอิญขนาดนั้นเชียว ดูภาพมุมกว้างเห็นไหม โอ้โห เยอะแค่ไหนก็ผ่านได้แบบ easy ไม่ว่าคุณจะมาเท่าไหร่ก็ตามนะครับ พลังเท่าไหร่ ต่อให้เป็นแปดล้านเหมือน patch ฮาโลวีนกูก็ผ่านได้นะครับ เล่นไปบ่นไปพี่ไม่ชอบอะไรแบบนี้เว้ยรู้สึกว่ามันมันพอมันง่ายไปอ่ะ ไม่ดิต้องบอกว่าตัวละครมันบอกว่ามันเป็น legend ใช่ไหม แต่ความสามารถคุณตอนนี้นำ godly ไปแล้วนะ ในขณะที่ godly เอาตัวเดียวมาไม่ได้อะ แต่คุณสามารถเอาตัวนี้มาได้โดยที่ไม่ต้องพกตัวทำเงินมา แล้วมันผ่านได้แบบง่ายๆ แล้วคือ Nightmare ก็ผ่าน เอาง่ายๆคือไปดูคลิปก่อนที่ผมลงคลิปก่อนหน้านู้นที่เอาตัวเนี้ยไปฟาร์ม Nightmare มันผ่านได้ที่สิบหกนาทีนี่คือเร็วที่สุดเร็วกว่าตอนเอา ยู ที ซี เอาทุกตัวมาลงอีกอะ ใช่ปะ กลายเป็นคลิปนี้คือผมแอบหัวเสียเลยวะ ผมไม่ชอบอะไรที่มันผ่านง่ายๆจริงๆนะเว้ยรู้สึกว่า คุณค่าตัวละครอื่นอ่ะอย่างสมัยก่อน Mech Cameraman มัน legend อ่ะเนี่ยมันสมเหตุสมผลเนี่ยมันยังผ่านได้แต่ก็แบบไม่ได้แบกได้แต่อันนี้คือ เป็น legend ที่เก่งกว่า mythic เก่งกว่า godly ไปแล้วอ่ะ กลับมาเช็คใหม่เพื่อความมั่นใจมันก็เป็น legend จริงๆอะแหละแต่แต่มันโหดกว่าทุกตัวจริงๆอ่ะผมว่ามันโหดจริงๆเว้ยนะ เฮ้ย เดี๋ยวก็มีดราม่าเปลี่ยนชื่อเกมเป็น Frost ดี เจ Speakerman อะไรก็ได้นะครับพี่ <laughs> ก็หวังว่าเกมจะมีการปรับ balance สมดุลให้ดีขึ้นนะครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับไม่รู้ว่างงแล้วกันแบบตัวเดียวผ่านได้แล้วเมื่อวานนี้ผมลงคลิปอะ Engineer Scientist ที วี Man เงี้ยไม่ไม่ผ่านอะคิดดูดิ <laughs> โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย